สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ นักท่องเที่ยวแน่นงานพระนครคีรี-เมืองเพชร สุดงดงามไฟประดับราวสวรรค์บนดิน เมื่อวันที่ 21 มีนาคม ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศงานพระนครคีรี-เมืองเพชร ครั้งที่ 36 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 26 มีนาคม 2566 ภายใต้ชื่องาน เยือนถิ่นพริบพรี สดุดีจอมราชัน แดนสร้างสรรค์อาหารไทย ซึ่งค่ำคืนนี้จัดขึ้นเป็นวันที่ 4 แล้ว โดยมีการประดับไฟสวยงามบนพระนครคีรีและรอบๆงาน มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเที่ยวชมงาน บันทึกภาพการประดับและตกแต่ง ทั้งบนเขาวังและอุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว บริเวณโดยรอบกันอย่างเนืองแน่น นายณัฐชัย นำพูนสุขสันต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี กล่าวว่า งานพระนครคีรี-เมืองเพชร เป็นงานประจำปีของจังหวัดเพชรบุรี ที่จัดติดต่อกันมาอย่างยาวนานถึง 35 ครั้ง ซึ่งครั้งที่ 36 ประจำปี 2566 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 26 มีนาคม 66 ณ บริเวณพระนครคีรีเขาวัง บริเวณอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว บริเวณโดยรอบ เพื่อเทิดพระเกียรติบุรพมหากษัตริย์ราชเจ้า รัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 6 รัชกาลที่ 9 ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ต่อจังหวัดเพชรบุรี ตลอดจนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรี และปีนี้จะมีการนำเสนออาหารบ้านฉันจาก 8 อำเภอในอิ่มรู้ชูถิ่น จะนำเสนออาหารจากเครือข่ายวัฒนธรรมอาหารชาววังสำหรับอาหารเมืองเพชร จากวัตถุดิบของทั้ง 8 อำเภอ และนวัตกรรมผลงานที่รังสรรค์ออกแบบอาหารแปลกหลากชนิด มีทั้งการสาธิตทำจำหน่ายและการประกวดอาหารและขนมไทยที่คอชิมไม่ควรพลาด นอกจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีกล่าวเพิ่มเติมว่า ในนามชาวเพชรบุรีถือโอกาสนัดหมายนักท่องเที่ยวมาเที่ยวงานพระนครคีรี-เมืองเพชรบุรีครั้งที่ 36 นอกจากจะเพลิดเพลินอรรถรสแห่งแหล่งอาหารอันโอชะแล้ว ยังจะได้สัมผัสบรรยากาศแห่งความสุขทุกรสชาติ ทั่วบริเวณบนพระนครคีรีหรือเขาวัง และรอบอุทยาน ร.4 ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรม งานหัตถกรรมจากสกุลช่างเมืองเพชร และอย่าพลาดมากดชัตเตอร์เช็คอิน ชมไฟสีสันแสงสีเสียง ชมการอลังการจากการแสดงพลุเพชรแห่งเพชร ทุกค่ำคืน พร้อมทั้งเลือกสินค้าโอท็อป ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรและอาหารแปรรูป และกิจกรรมมากมายจากทุกภาคส่วน ขอขอบคุณแหล่งข่าวเดลินิวส์ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ